สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมมีโอกาสได้พูดถึงบุคคลสำคัญท่านหนึ่ง ที่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านมักจะพูดกับผมอยู่เสมอว่า ท่านผู้นี้แหละ คือผู้ที่ทำให้โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีของเรามีชื่อเสียงขึ้นมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ท่านที่ผมจะพูดถึงนี้เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผมได้รับรู้เรื่องราวต่างๆของท่าน รวมทั้งเรื่องราวในอดีตของโรงเรียนเราด้วย ผ่านคำบอกเล่าจากคณาจารย์หลายๆท่าน และจากบทความที่เขียนขึ้นโดยอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งในอดีตเคยได้ร่วมงานกับท่านผู้อำนวยการท่านนี้ ผู้เล่าเหตุการณ์เขียนในบทความว่าได้เห็นผู้อำนวยการอย่างเป็นทางการครั้งแรกในการประชุมครูทั้งโรงเรียน หลังจากที่ได้ยินคุณครูรุ่นพี่ รุ่นน้า และรุ่นป้าๆทั้งหลาย กล่าวขานถึงความหล่อ ตาหวาน และยิ้มเก่งของท่านมาได้สักสองสามวัน แต่พอได้เห็นตัวจริง ก็รู้สึกค้านขึ้นมาในใจทันที โดยที่ลืมนึกไปว่า ความจริงแล้ว ท่านเป็นคนที่หล่อสมวัย และพูดเก่งมาก ทำให้อาจารย์สาวใหญ่ทั้งหลาย ตั้งใจฟังท่านพูด และนั่งอมยิ้มไปด้วย แต่ประโยคหนึ่งที่ท่านกล่าวไว้ในที่ประชุม จนได้รับเสียงปรบมืออย่างกึกก้องและยาวนานนั่นก็คือ ผมจะทำให้โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งของประเทศไทย การประกาศเป้าหมายที่ชัดเจนในครั้งนั้น และการกระทำที่ย้ำเป้าหมายของท่านตลอดมา ได้ทำให้บุคลากรทุกฝ่าย รวมทั้งนักเรียน ต้องเริ่มปรับตัว และเกิดการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านของโรงเรียนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จากโรงเรียนที่มีชื่อเสียงไม่ดีนัก เพราะปัญหานักเรียนยกพวกตีกันกับโรงเรียนอื่น ทั้งที่โรงเรียนคู่อริ ที่หน้าโรงเรียน หรือแม้กระทั่งวิ่งลุยเข้ามาตีกันในโรงเรียนก็เคยมี ในด้านการเรียนก็ไม่มีผลงานดีเด่นที่จะกล่าวถึง ผลการสอบเอนทรานซ์ก็มีบ้างที่ติดมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง แต่ก็เป็นเพียงคณะที่มีผู้สอบไม่มาก และไม่จำเป็นต้องทำคะแนนสูง ครูหลายท่านก็พอใจกับผลงานเพียงเท่านั้น เพราะเด็กที่มาเรียนที่นี่ส่วนใหญ่ เป็นลูกทหารชั้นผู้น้อย หรือบุคคลในชุมชนแออัด ซึ่งเป็นทำเลที่ตั้งของโรงเรียนเป็นส่วนใหญ่ แต่เมื่อท่านได้เข้ามาบริหารที่นี่ และใช้ระยะเวลาเพียง สองถึงสาม ปีเท่านั้น ก็เปลี่ยนแปลงโรงเรียนให้เข้าขั้นโรงเรียนมาตรฐานได้ เริ่มจากสิ่งแวดล้อมต่างๆ อาทิ อาคารสถานที่ อุปกรณ์การสอน สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ได้รับการบูรณะซ่อมแซม มีต้นไม้ร่มรื่น สนามสวยงาม สนามหญ้ารกๆ ก็กลับกลายเป็นสนามฟุตบอลขนาดใหญ่ มีลู่วิ่งมาตรฐานรอบสนาม มีสระว่ายน้ำ และเป็นโรงเรียนที่สะอาด จนได้รับคำชมจากผู้ที่มาติดต่อกับโรงเรียน สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนหลายประการก็ได้สร้างขึ้นในยุคนี้ เช่น อนุสาวรีย์เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี ห้องเกียรติยศ ซึ่งเป็นห้องที่รวบรวมประวัติของโรงเรียน ตลอดจนเก็บถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้รับในช่วงยุคนี้ ไม่ว่าจะเป็นการไปแข่งขันกีฬา แข่งวาดภาพ ตอบปัญหาทางด้านวิชาการ นอกจากนี้ก็มีคติพจน์ประจำโรงเรียน และมีเพลงโรงเรียนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชุด จากเดิมที่เพลงประจำโรงเรียนมีเพียงเพลงเดียว เพลงชุดนี้แต่งคำร้อง ให้ทำนอง และขับร้องโดยครูของโรงเรียนที่มีความสามารถในด้านนี้ รวมทั้งหอพระพุทธรูปประจำโรงเรียน ก็ถูกสร้างขึ้นในยุคนี้ด้วยเช่นกัน ในด้านการเรียนการสอนก็มีปัญหาน้อยลง เพราะจำนวนเด็กที่มาสายและขาดเรียนโดยไม่จำเป็น ลดน้อยลงมาก ท่านอนุญาตให้ครูใช้โทรศัพท์ติดต่อกับผู้ปกครองได้ ซึ่งในสมัยก่อนโทรศัพท์ตามห้องพักครูมีไว้เพียงรับสายโทรเข้าเท่านั้น หรือถ้าติดต่อกับผู้ปกครองทางโทรศัพท์ไม่ได้ ก็มีไปรษณียบัตรหรือสแตมป์ให้ครูหยิบมาใช้ได้ รวมถึงการอนุมัติให้ใช้รถโรงเรียนเพื่อเดินทางไปยังบ้านนักเรียน ก็เป็นเรื่องที่ครูผู้น้อยสามารถทำได้เมื่อมีเหตุอันควร ครูในรุ่นนั้นจัดสอนพิเศษตอนเย็นเพิ่มเติมให้กับนักเรียนที่อ่อนด้วยความสมัครใจ โดยไม่เก็บค่าสอนพิเศษ และเมื่อเวลาผ่านไปสองปี ผลที่เด่นชัดที่เกิดขึ้นก็คือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกคนหนึ่ง สอบติดคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์ได้เป็นคนแรกของโรงเรียน รวมทั้งยังมีนักเรียนที่สอบติดมหาวิทยาลัยชั้นนำอื่นๆในคณะแพทยศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ ทันตแพทย์ อักษรศาสตร์ ครุศาสตร์ได้อีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทำให้ทุกๆคนในโรงเรียนตื่นเต้นดีใจมาก การส่งเด็กนักเรียนไปแข่งขันตอบปัญหาหรือทำกิจกรรมทางวิชาการ แข่งวาดรูป ประกวดร้องเพลง แข่งโต้วาที ทำละครเวที ได้รับการสนับสนุนให้ไปหมดทุกรายการที่ได้รับเชิญมา หรือเมื่อทราบว่ามีการจัดแข่งขัน ก็ให้ครูไปสมัคร และเตรียมนักเรียนเพื่อไปแข่ง จากความทุ่มเทของนักเรียนและครูทำให้ได้รางวัลประเภทต่างๆ เป็นจำนวนมาก การประกาศหน้าเสาธงว่าใครไปแข่งอะไร และได้รับรางวัลอะไรกลับมา เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำ ท่านเป็นผู้ริเริ่มให้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับผลการสอบของนักเรียนในแต่ละรายวิชา นำมาวิเคราะห์โดยกระบวนการทางสถิติ และจัดทำรูปเล่ม เพื่อแจกให้ครูได้เห็นภาพรวมทางด้านผลการเรียนการสอน การประเมินผลกิจกรรมต่างๆ ก็เริ่มทำขึ้นในยุคนี้ ผลการเรียนของนักเรียนโดยภาพรวม ตลอดจนผลประเมินกิจกรรมต่างๆ จะมีการนำมากล่าวถึงในที่ประชุมใหญ่ ผลการประเมินในครั้งที่ผ่านมาได้ถูกนำกลับมาใช้เพื่อปรับปรุงการทำงานในครั้งต่อไปให้ดียิ่งขึ้น การประชุมครูทั้งโรงเรียนมีเป็นประจำทุกเดือน อีกทั้งมีการประชุมกลุ่มย่อยเฉพาะหัวหน้าหมวด หัวหน้างาน หัวหน้าคณะสี หัวหน้าโครงการเฉพาะกิจต่างๆ ก็มีอยู่เป็นประจำ มีทั้งกรณีเริ่มงานใหม่ ติดตามงาน และประเมินผลงานที่เสร็จไปแล้ว การอบรมพัฒนาครู การสัมมนา การประชุมวิชาการ มีบ่อยครั้งมาก บางสัปดาห์ต้องมาโรงเรียนทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ การหยุดเทอมใหญ่ในอดีตนั้น ครูจะได้หยุดอย่างน้อยหนึ่งเดือนเต็ม แต่ในยุคนี้ได้หยุดประมาณสิบวันในช่วงเทศกาลสงกรานต์เท่านั้น จากโรงเรียนที่เมื่อประกาศรับสมัครเด็กเข้าเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งประมาณปีละแปดร้อยคน แต่จะมีผู้มาสมัครเพียง สามถึงสี่ร้อย คน จนต้องเปิดสอบคัดเลือกรอบสองทุกปี กลายมาเป็นโรงเรียนที่มีผู้สมัครเกินจำนวนที่ระบุเอาไว้ และในที่สุดโรงเรียนของเราก็สามารถทำสถิติมีผู้มาสมัครสอบเข้าเรียนสูงสุดของประเทศได้ สิ่งที่น่าประทับใจมากก็คือ ท่านจำชื่อครูทุกคนได้อย่างแม่นยำ ตลอดจนข้อมูลส่วนตัว เช่น สำเร็จการศึกษาจากที่ไหน ขณะนี้ทำหน้าที่อะไรบ้าง เป็นสมาชิกครุสภา สหกรณ์ออมทรัพย์ครู ชพค ชพส หรือไม่ การพูดคุยของท่านจะแสดงให้เห็นถึงความห่วงใยในเรื่องต่างๆ ทั้งนี้เพราะท่านคงเล็งเห็นแล้วว่าการเป็นสมาชิกในองค์กรเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อครู จากที่กล่าวมาทั้งหมด ผู้ที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อาจคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ ความร่วมมือร่วมใจอย่างนี้จะเกิดขึ้นกับคนเป็นจำนวนมากได้หรือ แต่ผู้ที่ผ่านเหตุการณ์ในครั้งนี้มาอาจจะพูดว่าในบทความอาจจะยังเขียนได้ไม่ครบ และในยุคโซเชียลนี้เอง ผมได้รวบรวมข้อมูลบางส่วนจากทางสังคมออนไลน์ จากอาจารย์ที่เคยทำงานอยู่ในยุคสมัยของท่านมาไว้ด้วยครับ ใช่เลยค่ะ ทุกคำ ทุกแง่มุมในบทความ ขอยืนยันโดยเฉพาะเรื่องความจำของท่าน ท่านจดจำชื่อครูทุกคนได้อย่างแม่นยำ เรียกชื่อไม่เคยผิด ถามไถ่ทุกสุขสม่ำเสมอ ท่านกล่าวเสมอว่า ครูสุรศักดิ์มนตรี คือครูที่เก่งที่สุด ขอให้อยู่โรงเรียนของเราอย่างมีคุณค่า บทความเขียนได้ละเอียดมากค่ะ ทำให้คิดถึงอดีต ท่านเป็นผู้บริหารที่ไม่ทำตัวเป็นเจ้านายเลย แต่ให้ความรัก ความเมตตาต่อผู้ใต้บังคับบัญชามาก ส่งเสริมให้ครูรักความก้าวหน้าในอาชีพ รักศักดิ์ศรีของความเป็นครู รวมทั้งรักสุรศักดิ์มนตรี ครูสุรศักดิ์มนตรีเป็นครูที่ดีที่สุดในประเทศไทย คำพูดนี้ท่านพูดให้นักเรียนฟังเสมอค่ะ อ่านแล้วชอบมากนะคะ เพราะได้เรียนรู้การทำงานหลายๆด้านจากท่าน รวมทั้งได้รับรู้ถึงความห่วงใยที่ท่านมีต่อผู้ใต้บังคับบัญชา ความเป็นมืออาชีพของท่าน นอกจากในบทความพูดถึงแล้ว ยังมีอีกมากมาย ยากที่จะกล่าวถึงได้ทั้งหมด ผมชื่นชอบการทำงานที่จริงจัง และโปร่งใสตรวจสอบได้ ขอบคุณท่านจริงๆ ที่มีส่วนทำให้ลูกศิษย์ของผมจำนวนมาก ประสบความสำเร็จในการเรียนและหน้าที่การงาน ท่านยังสนใจครูที่จะย้ายมาโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี ทั้งๆที่ยังไม่ได้เจอกัน สอบถามไปยังผอ.โรงเรียน ว่าจะส่งตัวให้มารายงานตัววันไหน มีความสามารถพิเศษอะไร สอนวิชาอะไร พอมารายงานตัว ท่านทำให้เราทึ่งมาก เรียกชื่อเราได้เลย และจำชื่อได้ตลอด ทั้งๆที่เพิ่งย้ายเข้ามา ในยุคของท่านนี่แหละค่ะ จากเดิมที่โรงเรียนของเรา มีแค่ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาต่างประเทศที่สอง ท่านได้ริเริ่มให้เพิ่มภาษาเยอรมันและภาษาญี่ปุ่นอีกสองภาษา เพื่อให้นักเรียนศิลปภาษามีโอกาสมีทางเลือกเรียนภาษาต่างประเทศที่สองมากขึ้น ในตอนนั้นเรายังไม่มีอาจารย์ประจำสองภาษานี้เลย และอยู่ในช่วงที่บุคลากรไม่เพียงพอและลาศึกษาต่อพอดี แต่ทุกอย่างก็ขับเคลื่อนไปได้ แม้จะมีอุปสรรคบ้างก็ตาม ท่านเดินขึ้นทุกๆตึก เยี่ยมชมและให้กำลังใจครูทุกคน จนหล่อหลอมหัวใจครูทุกคนให้ร่วมใจกันทำงาน รวมใจกันอย่างสามัคคี ให้ความรู้กับเด็กๆ แทบไม่น่าเชื่อ พลิกหน้ามือเป็นหลังมือได้ ถึงแม้จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็น่าภูมิใจ คำพูดที่อยู่ในความทรงจำมีมากมายครับ โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดแล้ว ครูสุรศักดิ์มนตรีเป็นครูที่ดีที่สุดในประเทศไทย ทำมากๆ พูดน้อยๆ จงรักโรงเรียนด้วยการกระทำ พูดให้เป็นเสียงเดียวกัน และยังมีอีกมากมายครับ คำคมที่ใช้พูดเสมอๆคือ มือเหล็กหุ้มกำมะหยี่ มีเรื่องราวดีๆมากมาย เขียนไม่หมดหรอกค่ะ ต้องพิมพ์เป็นเล่ม ห้องกำลังเอกก็เป็นฝีมือของท่าน เพลงมาร์ชประจำโรงเรียน สีประจำโรงเรียน เหลืองน้ำเงินก็เกิดขึ้นในสมัยท่านค่ะ เวลาพานักเรียนไปแข่งขันตอบปัญหา หรือแข่งขันใดๆก็ตามนอกสถานที่ ต้องรายงานท่านทุกครั้ง ถ้าท่านไม่มีภารกิจ ท่านจะถามว่า ผมไปด้วยได้ไหม เป็นการให้กำลังใจทั้งครูและนักเรียนค่ะ บางครั้งต้องการให้ท่านเซ็นชื่อในคำสั่ง เจอตัวท่านนอกห้องทำงานของท่าน ท่านให้เราหันหลัง แล้วหนังสือวางลงบนหลังของเรา เซ็นชื่อให้เลยค่ะ ไม่มีผอ.ท่านไหนทันแบบนี้ สสม.ในยุคนั้น แทบจะพูดได้เลยว่าทุกคนรวมใจเป็นหนึ่งเดียว ว่าอะไรว่าตามกัน เพราะผอ.เป็นคนจริงใจ พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อโรงเรียน เป็นนักจิตวิทยาชั้นยอด ปลุกระดมทุกเรื่อง ทุกเช้า เข้าถึงทุกคน จะไม่สั่งงานโดยไม่สัมผัสผู้ปฏิบัติงาน เยี่ยมเยียนครูทุกห้องพัก จำชื่อครูได้ทุกคน จึงไม่มีช่องว่างระหว่างท่านกับบุคคลใดในสสม.ท่านเข้าถึงความเดือดร้อนของทุกคน ข้อพิพาทต่างๆ ท่านไม่เคยละเลย เข้าช่วยแก้ปัญหาและไกล่เกลี่ยทุกอย่าง ทำให้พวกเราอยู่กันอย่างร่มเย็น ทุกคนทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย แต่ก็มีความสุข ไปโรงเรียนด้วยกันแต่เช้า อยู่พัฒนาโรงเรียนกันจนค่ำ ไม่เว้นวันเสาร์อาทิตย์ แม้จะไม่มีเงินเยียวยา แต่ทุกคนก็มีความสุข เวลาทั้งหมดของพวกเราในยุคนั้นอยู่ที่สุรศักดิ์มนตรี ครูและบุคลากรทุกคนทำได้อย่างนี้ เพราะมีผอ.ที่ชื่อ อาจารย์สำเริง นิลประดิษฐ์
นั่นแหละก็มีปัญหาเรื่องเด็ก ที่ยังไม่ค่อยเรียบร้อย เขาเรียกโรงเรียนบางคนจะเรียกโรงเรียนอันธพาล ผมมาผมก็พยายามปรับปรุง หลังจากนั้นแล้วก็ ก็ดีขึ้น เป็นโรงเรียนเดียวที่มีนักเรียนมากที่สุดในประเทศไทยแปดปีซ้อนแล้วก็ต่อมาก็มาสร้าง อนุสาวรีย์ จอมพลมหาอมาตย์เอกเจ้าพระยาสุรศรี แล้วก็ได้ ได้พระมหากรุณาธิคุณ สมพระสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชมาเปิดอนุสาวรีย์นี้ให้ นี่ทำให้เกิดความรักความผูกพัน ในโรงเรียน ก็พยายามให้ทุกคนเนี่ย มีจิตสำนึก ว่า อยากให้ทุกคนเป็นเจ้าของโรงเรียน ให้รักโรงเรียนด้วยการกระทำ